โดยจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็ได้มีการนำเสนอผลการดำเนินงานจังหวัดอำเภอ แล้วก็ชมรม TO BE NUMBER ONE ค่ะ มุ่งสร้างภูมิคุ้มกันเชิงรุกลดปัญหายาเสพติดในชุมชน แล้วก็เป็นการเสริมสังคมให้ปลอดภัยจากยาเสพติดสู่สังคมเมืองคนดีค่ะ แรกวันที่ 7 เมษายนที่ผ่านมาค่ะ นายวิชวุฒิจินโตผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานี พร้อมด้วยนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสุราษฎร์ธานี แรงงานจังหวัดสุราษฎร์ธานี แล้วก็ศึกษาธิการจังหวัดสุราษฎร์ธานี ก็เป็นตัวแทนของจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ ไปนำเสนอผลการดำเนินงานจังหวัดอำเภอ แล้วก็ชมรม TO BE NUMBER ONE ในการประกวดการนำเสนอผลการดำเนินงานจังหวัดอำเภอ และชมรม TO BE NUMBER ONE ระดับภาคใต้ประจำปี
อืม
2565 ค่ะ ก็มีผู้แทนจากจังหวัดต่างๆ ทั่วภาคใต้และค่ะ ไปร่วมเสนอผลงานในครั้งนี้กันอย่างพร้อมเพรียง ที่โรงแรมไดมอนด์พลาซ่าอำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ
ครับผู้ว่าเกบอกปัญหายาเสพติดเนี่ยเป็นภัยคุกคามนะต่อคนในครอบครัวนะครับส่วนรวมเยาวชนเด็กเนี่ยเป็นกำลังของชาติด้วยก็มีประกาศนโยบายจังหวัดในการตั้งคณะกรรมการดำเนินการตามยุทธศาสตร์โครงการนะครับเน้นความร่วมมือในความมั่นคงทุกเรื่องและก็มอบหมายนะครับนะสมานสาธารณสุขจังหวัดเนี่ยเป็นแกนนำในการพัฒนา TO BE NUMBER ONE ให้ครบทุกประเภทเลยโดยนายแพทย์จิราชาติ เรืองวัชรินทร์นายแพทย์สาธารณสุขเนี่ยแกก็บอกว่าจังหวัดก็มุ่งสร้างเยาวชนเก่งและดีเดินหน้านะครับเสริมเยาวชนทางความเก่งความดีควบคู่ไปกับแนวทางส่งเสริมเยาวชนนะครับโดยตามพระราชดำริขององค์ประธานนะครับมาสร้างให้คนรุ่นใหม่เนี่ยสร้างชีวิตที่สร้างสรรค์ไม่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดนั่นเองคุณหมอแกอย่างบอกว่านะครับในปี65เนี่ยภายใต้โควิดเนี่ยจังหวัดสุราษฎร์ธานีมิได้ยอทอนะครับพัฒนาต่อยอดอำเภอ
ค่ะ
TO BE NUMBER ONE ครับ
ค่ะ
ตามนโยบาย1อำเภอ1ชุมชนสร้างเครือข่ายทุกประเภทเลยครับน้องยิ่งออม
ใช่ค่ะก็ให้ครอบคลุมไปสู่การเลื่อนสถานะที่สูงขึ้นค่ะ แล้วก็ยังสร้างพื้นที่ปลอดภัย
อืม
แล้วก็ส่งกำลังใจให้สู้ภัยโควิดกัน โดยการมอบพื้นที่ชมรม TO BE NUMBER ONE มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีในการจัดตั้งโรงพยาบาลสนาม 450 เตียง บริการผู้ป่วยที่ว่าติดเชื้อโควิดค่ะ แล้วก็มีการบูรณาการรวมกับทีม
อืม
MCAT นะคะมีการเยียวยาจิตใจคลายทุกข์ด้วยรอยยิ้มแล้วก็ส่งกำลังใจให้เพื่อนจากเพื่อนจากหัวใจ
ครับ
TO BE NUMBER ONE สู้บ้านอุ่นใจ Self Care We Can ค่ะ รวมไปถึงมีการรณรงค์ค่ะ ชวนพี่น้องประชาชนฉีดวัคซีนเพื่อชาร์จ สร้างภูมิคุ้มกันระดับหมู่ระดับประเทศสู้ภัยโควิดกัน โดยเยาวชน TO BE NUMBER ONE Idol แล้วก็มีสมาชิกแกนนำร่วมกันจัดกิจกรรมทั้งในแล้วก็นอกสถานศึกษาค่ะพี่เบาเกรียง
ไปแลกกันต่อที่เครือ